ค่ะส่วนทางด้านของจังหวัดเชียงรายค่ะกอรมนจังหวัดเชียงรายได้จัดโครงการพัฒนาด้านการเมืองและการสร้างความรักความสามัคคีของคนในชาติส่งเสริมการมีส่วนร่วมและปรึกษาหารือกลุ่มอาชีพ ที่ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายพันเอกจักรวีเสนีวรยุทธ์รองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงรายพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กอรมนจังหวัดเชียงรายจัดโครงการพัฒนาด้านการเมืองและการสร้างความรักความสามัคคีของคนในชาติกิจกรรมการสานเสวนาส่งเสริมการมีส่วนร่วมและปรึกษาหารือกลุ่มอาชีพประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งวดที่หนึ่งโดยมีผู้เข้าร่วมสานเสวนาจำนวน ยี่สิบ คน
ทั้งนี้กอรมนจังหวัดเชียงรายได้มีการจัดวิทยากรบรรยายนะครับเรื่องของการสร้างความรักความสามัคคีปรองดองของคนในชาติการปลูกฝังจิตสำนึกความเป็นพลเมืองตามระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขพร้อมสานเสวนารับฟังปัญหาในพื้นที่เพื่อบูรณาการแก้ไขปัญหาร่วมกันส่งเสริมกลุ่มอาชีพที่มีความต้องการการทำยาสมุนไพรอาทิยานวดบรรเทาปวดยาหม่องน้ำยาแก้ปวดฟันพร้อมทั้งสนับสนุนปัจจัยการผลิตและมอบผ้าห่มกันหนาวให้กับผู้ร่วมกิจกรรมได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีครับกิจกรรมนี้ ในส่วนของ